ครับเวลาเราเติมน้ำเราจะไม่เติมน้ำเต็มกล่องโฟมนะครับเพราะว่าเราจะเหลือนะครับประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับจะได้มีช่องว่างอากาศให้กับรากผักรากผักได้หายใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเจอรากเน่าหรือว่า ใบไม้หล่นข้างในนะครับเราก็เก็บออกในกล่องนี้นะครับจะมีน้ำอยู่สี่สิบลิตรนะครับอย่างละสี่สิบลิตรเพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมปุ๋ย A เราก็จะเติมปุ๋ย A ลงไปนะครับสองร้อยมิลลิลิตร เราก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการคนน้ำปุ๋ยให้เข้ากันนะครับโหระพาก็เช่นเดียวกันครับเราก็จะใส่ไปสองร้อยมิลลิลิตร หลังจากที่เราผสม A ลงไปแล้วเราก็จะทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีพอผ่านไป ห้าถึงสิบ นาทีเราก็จะเติม B ลงไปเช่นเดียวกันนะครับ B ก็สองร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันเราก็จะใส่ลงไป เวลาที่เราใส่ลงไปแล้วให้เราพยายามคนน้ำนะครับ ให้ปุ๋ยเข้ากันกับน้ำเช่นเดียวกันครับโหระพาก็สองร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันเราก็ใส่ไป หลายๆคนถามว่า หลังจากที่เติมน้ำครั้งนี้เติมน้ำเติมปุ๋ยครั้งนี้แล้วเราจะต้องเติม อีกทีตอนไหนนะครับก็ขึ้นอยู่นะครับว่าน้ำในกล่องโฟมเราลดไหมนะครับถ้าลดก็เติมถ้าไม่ลดก็ไม่ต้องเติมนะครับสมมตินะครับน้ำลดลงไป สิบลิตรนะครับเราก็ผสมปุ๋ย ผสมน้ำสิบลิตรข้างนอกนะครับแล้วก็ผสมปุ๋ยปุ๋ย A ห้าสิบมิลลิลิตร ปุ๋ย B ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็เทลงไปผสมกับน้ำเก่าได้เลยครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องคอยมาตกแต่งรากนะครับถ้ารากมีรากดำๆนะครับเราสามารถที่จะตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ผัก แพรวของเราก็จะแตกรากออกมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่า ระดับน้ำนะครับในกล่องโฟมนะครับจะมีเหลือไว้นะครับประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะได้มีอากาศนะครับอยู่ข้างในนะครับเวลาที่รากพืชนะครับดูดธาตุอาหารไปนะครับพืชก็ต้องการอากาศนะครับก็จะมี ออกซิเจนนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ออกซิเจนที่อยู่ข้างบนรากโหระพานะครับค่อนข้างที่จะดำนะครับดำง่ายกว่าผักแพรวเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากให้ต้นโหระพาของเรานะครับอยู่ได้นานๆเราอาจจะต้องมาคอยตกแต่งนะครับราก รากดำๆแบบนี้เราสามารถที่จะดึง ดึงแล้วก็ทิ้งได้เลยครับเดี๋ยวรากใหม่ก็จะแตกออกมานะครับเห็นไหมครับเนี่ยรากใหม่แตกออกมาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับรากที่อยู่ในนี้นะครับถ้ามีรอยน้ำเราก็หยิบออกต้นยิ่งโตนะครับรากก็จะยิ่งเยอะเท่านี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราคอยหมั่นตัดดอกทิ้งนะครับ เพราะว่าเวลาที่กะเพราโหระพานะครับ ออกดอกเขาจะทิ้งต้นตาย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแกล้งนะครับ แกล้งโหระพานะครับ คอยตัดดอกออกนะครับ พอตัดออก พอตัดดอกออกนะครับ โหระพาเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาใหม่นะครับ